กินเที่ยว around the world.
ช่วงเฮียซ้งเล่งหงชวนชิม สนับสนุนโดยเบนซ์ TTC รู้ดีเรื่องเบนซ์น้ำดื่มสยาม ซักอึกไหม ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรรสชาติดี มีประโยชน์ ราคาย่อมเยา หาซื้อได้ที่บิ๊กซีและคาฟูทุกสาขา เครื่องดื่มชาดอกคำฝอยชนิดซองแช่ ตราบ้านสมุนไพรรสชาติดี มีประโยชน์ มีจำหน่ายที่ท็อปบิ๊กซีคาฟูและโกลเด้นเพรสทุกสาขาภัตตาคาร songlenghong พระราม2และสุขุมวิท 62 ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วที่เปิดมากว่า 45 ปี ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้อยู่ในช่วงเฮียซ้งเล่งหงชวนชิมครับผมวันนี้เฮียซ้งเล่งหงจะพาท่านผู้ชมครับตามเฮียซ้งมารู้จักร้านอาหารร้านหนึ่งครับที่เปิดมา 60 กว่าปีแล้วนะครับชื่อว่าภัตตาคารนิวเปงเชียงครับสำหรับนักกินเจ้าเก่าหรือเรียกว่ามือเก่าเลยก็รู้จักร้านนี้แน่นอนครับเพราะว่าภัตตาคารนิวเปงเชียงแห่งนี้ครับเดิมทีเนี่ยนะครับเป็นภัตตาคารที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียอาคเนย์นะครับตั้งอยู่ที่ถนนสาทรนี่เองเมื่อ 40 กว่าปีที่ผ่านมาสำหรับคนที่เคยมากินร้านนี้ต้องแนะนำเมนูดังต่อไปนี้ครับเมนูแรกที่เวลาท่านเดินทางมาที่ร้านแห่งนี้นะครับต้องสั่งให้ได้ไม่สั่งนี่เฮียซ้งตีตายเลยก็คือไก่แช่เหล้าครับผมไก่แช่เหล้าของร้านนี้เป็นต้นตำรับขนานแท้และดั้งเดิมเลยนะครับถ้ามาที่นิวเบงเชียงครับต้องสั่งอีกหนึ่งเมนูสำหรับวันพิเศษของคุณก็คือหูฉลามแต้จิ๋วสูตรโบราณเมนูนี้ที่ทำให้นิวเบงเชียงเขาดังมากก็คือขาห่านอบหม้อดินครับขาห่านอบหม้อดินของที่นี่นะครับเขาใช้ขาห่านที่สั่งตรงจากต่างประเทศนะครับไปที่อีกหนึ่งเมนูครับร้านนี้ขอบอกว่าเหนือชั้นจริงๆกับเมนูซึ่งชาวบ้านร้านอื่นทำก็ธรรมดาธรรมดาแต่ร้านนี้ขอบอกว่าผัดโป๊ยเซียนของเขารสชาติสุดๆจริงๆมีอีกหนึ่งเมนูที่เวลาท่านผู้ชมเดินทางมาที่นี่ต้องสั่งกินให้ได้ชื่อว่าเมนูหัวปลาเผือกหม้อไฟครับเวลาเราสั่งเนี่ยเราจะต้องรอจนกว่าต้มจนได้ที่เราถึงจะได้กินนะครับอย่างเช่นวันนี้ครับผมสั่งเมนูอื่นๆไปมากมายแล้วรออยู่เมนูเดียวชื่อว่าหัวปลาเผือกหม้อไฟเดี๋ยวเราจะทำการรอต่อไปจนกว่าหัวปลาเผือกจะมาแล้วเราจะค่อยชิมดีไหมครับรอสักครู่หนึ่งนะครับ
กินเที่ยว around the world. กินเที่ยว around the world. ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก กินเที่ยว around the world. กินเที่ยว around the world.
โอ้โห มาแล้วเหรอโอ้โห ของอร่อยนี่มันต้องรอนานนะเนี่ยแต่ว่า จานนี้เด็ดสุดๆใช่ไหม โอ้โห ท่านผู้ชมครับรอไปประมาณ25นาทีหัวปลาเผือกหม้อไฟของเฮียซ้งเพิ่งจะถึงตรงนี้เองแต่ดูสีสันกับหน้าตาโอ้โหน่ากินจริงๆเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันว่า นี่เป็นเชียง65ปีอร่อยขนาดไหนเมนูแรกต้องชิมเลยไก่แช่เหล้า ผมนี่ชอบมากเลยพ่อสอนไว้ให้กินเนื้อน่องเพราะว่าไก่มันเดินทุกวันน่องมันเนื้อแน่น เขาต้มได้เก่งมากเลยก็คือหนังของไก่เนี่ยนะกรอบแล้วก็มีกลิ่นเหล้าปรุงอาหารเนี่ยนะมันหอมฉุยมากเลยมาเจอกับน้ำจิ้มแบบสูตรแต้จิ๋วมีเต้าเจี้ยวกับพริกตำเข้าไปเนี่ยอร่อยครับเมนูนี้อร่อยมากมาที่เมนูที่2เลยดีกว่าหูฉลามสูตรแต้จิ๋วโบราณดังมา60กว่าปีกับหูฉลามสูตรแต้จิ๋ว อร่อยมากแล้วก็หอมเป็นสูตรแต้จิ๋วโบราณนะมีกลิ่นเหล้าจีนปนเข้าไปอยู่ในนี้ด้วยซึ่งถ้าหากว่าเป็นสูตรกวางตุ้งหรือสูตรฮ่องกงเนี่ยหูฉลามก็อาจจะมีใส่น้ำมันหอยใส่ขาหมูยูนนานแต่ที่นี่ใส่เหล้าจีนอร่อยต้นตำรับครับ อร่อยจริงๆขอเติมพลังด้วยน้ำดื่มสะอาดสะอาดซะหน่อยน้ำดื่มสยาม โอ้โห ชื่นใจมาที่เมนูต่อไปเลยดีกว่าขาห่านอบหม้อดินสูตรต้นตำรับ ขาห่านที่ดีเวลาเราส่งเข้าปากเนี่ยดูดจวบเดียวเหลือแต่กระดูกเลยกินง่ายแถมอร่อยไม่มีใครเหมือนเมนูต่อไปเลยดีกว่าผัดป้อยเซียนที่สำคัญเคล็ดลับเลยต้องกินกับน้ำจิ้มซอสพริก รสชาติของโป๊ยเซียนก็อร่อยอยู่แล้วนะแต่ที่คนคิดให้เอาผัดโป๊ยเซียนจานนี้กับพวกเครื่องในต่างๆเนี่ยมากินกับซอสพริกนี่ครับมันเพิ่มรสชาติทำให้อาหารจานนี้อร่อยขึ้นอีกหลายเท่าตัวเลยล่ะเมนูสุดท้ายหัวปลาเผือกหม้อไฟ น้ำซุปของเขาเห็นไหมครับเขาจะต้องมีหอมเจียวโรยมาอยู่ด้านบน เวลาเรากินหัวปลาเผือกหม้อไฟนะเผือกเนี่ยเขาต้มจนร่วนแล้วเวลาเราจะกินนะเอาช้อนเนี่ยเขี่ยให้เผือกอันเนี้ยมันแตกออกมา
กินเที่ยว around the world ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก กินเที่ยว around the world.
โอ้โห สุดยอด สุดยอดจริงๆครับกับเมนูนี้ครับ
กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around
อือหือ ไอ สุดยอด ไอ อร่อยจริง
ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world.
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้สนุกสนานมากกับกินเที่ยวอาราวเดอะเวิลด์นะครับ กับเฮียซ้งเล่งหงนะครับเสียดายเวลาหมดเวลานะครับต้องขอขอบคุณครับผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับไดมอนด์ชัยฮอลิเดย์ครับเพชรแห่งการเดินทางลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัดนะครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับหาซื้อได้ตามห้างทั่วไปนะครับซื้อไป1ซองฉีกเปิ๊บใส่น้ำร้อน คนให้ละลาย ขิงผงเจ้านี้อร่อยจริงๆอร่อยระดับเชลชวนชิมเลยล่ะชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพรนะครับและปิดท้ายด้วยภัตตาคารเล่งของพระราม2และสุขุมวิท62ครับภัตตาคารของครอบครัวผมเองนะครับถ้าหากว่าหิวข้าวขับรถผ่านก็แวะชิมกันได้ครับวันนี้เวลาหมดเวลาครับเฮียซ้งเล่งหงและกินเที่ยวอราวเดอะเวิลด์ต้องลาไปแล้วล่ะครับวันนี้สวัสดีครับ โอ้โห ต่อยนี่ต่อเลยดีกว่า
Around the world.